ต่อมาพระพุทธยอดฟ้าได้เรียกลูกชายสองคนความคิดนี้ทั้งหมดแม้แต่ลูกก็ยังไม่รู้ ถ้าเรียกมาถามว่าจะรับราชการด้วยหรือว่ายังไง ลูกชายทั้งสองคนก็บอกว่าเมื่อพ่อตายก็ขอตามตายไปด้วย ฉะนั้นพระพุทธยอดฟ้าจึงจะสั่งตัดสินประหารชีวิตโดยตรัสว่าฆ่าบัวแล้วจงอย่าไว้ใหญ่ จะเป็นภัยทีหลังสั่งประหารชีวิตแต่ไม่ทราบว่าใครตายแทน สองคนนั้นพอตายก็ปรากฏว่ามาโผล่ขึ้นที่นครศรีธรรมราช ผีสองคนมาโผล่ขึ้นในนครศรีธรรมราชเป็นผีมีเนื้อ คนหนึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่าอะไรไม่บอก ที่ไม่บอกไม่อยากบอก เป็นได้รับราชการอยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อีกคนหนึ่งเป็นพ่อค้าไทยค้าเรือสำเภาติดต่อกับต่างประเทศ